Get any closer.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับเม่งเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่เกมตลาดน้ำนะครับของค่าย พี จี นะครับ ผมมาด้วยทุนประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าทุน ห้าพัน บาทของเรานะครับ จะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับ เปิดดอกแรกนะครับ ผมขอ auto free spin ไปนะครับผม โอเคครับ สิบ รอบนะ ก็เกมตลาดน้ำนะครับผมเป็นเกมที่เข้า scatter หรือ free spin เมื่อไหร่นะครับ ทุกอย่างนะครับจะเปลี่ยนเป็นกรอบทองหมดเลยนะครับ กรอบทองที่ผมหมายถึงนี้ก็คือการเปลี่ยนเป็นตัว Y นะครับ ผมเห็นไหมครับเป็น สิบ อ่ามันจะเป็นกรอบเงินแล้วเป็นกรอบทองใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าถ้าเราเข้า free spin นะครับหรือว่า scatter นะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นกรอบทองไปเลยนะครับอ่ะโอเคอุ้ยดอกนี้สวยครับล้างกระดานไปเลยนะครับ โอเคได้อยู่นะครับ ถ้าผมพูดงงหรือว่าติดขัดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยสบายนะครับผมพอดีสมองพี่เบลอนะครับ สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน โอเคครับ ก็ auto เรารอบนี้หมดแล้วนะครับผมผมก็จะซื้อนะครับ ประมาณ bet หกสิบนะ หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ โอเคใช่ สี่พันห้าร้อย จริงด้วยนะครับซื้อไปเลยนะครับ เหลือเงินติดตัวไว้ ห้าร้อย นะครับ ก็มาลุ้นกันนะทุกคนนะว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ ออินไปเลยนะครับ รอบนี้ไปครับ สิบสองหมุนของเรานะครับ คูณเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ เป็นการสะสมตัวคูณไปนะครับ โอเค โอ้ยสวยครับ โอ้แต่วายไปไกลเกินไปเปล่าน้อง โอเค ได้อยู่ครับ ปลาหมึกแถวสองได้ไหมโอ้ย ถ้าปลาหมึกแถวสองนี่น่าจะสวยนะครับ ก็ลุ้นนะครับให้มันเปลี่ยน Y สวยๆนะครับ แถวสองแถวสามแถวสี่อย่างนี้นะครับผมโอเคเปลี่ยน Y ค่อนข้างที่จะสวยนะ ผมว่าถือผมถือว่าเปลี่ยน Y สวยนะ แต่ว่าจ่ายไม่ค่อยเยอะนะไม่เป็นไม่เป็นไรครับ คูณเราคูณหกแล้วนะตอนนี้เหลืออีกเก้าหมุนนะครับ โอเค ก็สวยครับอย่างนี้ครับสวยครับ ถ้าได้มะม่วงนะ ผมบอกเลยนะโคตรรวยนะครับมะม่วงเป็นตัวที่ทำกำไรผมเยอะสุดแล้วนะ คือบางทีผมอาจ จะฟุกบ้างนะครับ มีฟุกแตกบ้างนะ แต่ดอกนี้สวยครับ ได้ A ต่อ A เปลี่ยนเป็น Y ครับผม โอเค สวยครับ Y สอง สาม รอบนะครับ อ่า หนึ่งพันหกร้อย บาท ได้ A อีกรอบหนึ่งครับ อีก หนึ่งพัน บาทนะครับผม สวยครับ ได้ J อีกรอบหนึ่งครับ ผม K แถวสามได้ไหม แต่ไม่เป็นไร ได้ J ต่อนะครับ เฮ้ย คูณไหลเรื่อยว่ะ คูณไหลเรื่อยว่ะ ได้ชมพู่นะครับผม อีก สามพัน นะครับผม อุ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ แปดพันสี่ บาทนะครับ super mega win เลยนะครับผม คูณเราเหลือสิบ เอ้ย คูณเราสิบห้านะครับ เหลือหมุนอีกตั้ง สี่ห้า หมุนนะก็ลุ้นกำไรอีกนะครับ ผมว่ามันต้องจ่ายผมอีกแน่เลยนะ จ่ายแค่นี้ไม่พอว่ะ เอออีก สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เฮ้ยมาดีว่ะกำไรผมขอไม่มากนะครับผมขอกำไร ห้าหกพัน ก็พอแล้วนะถ้าได้หมื่นหนึ่งก็ดีครับโอเคสวยอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนะครับผม ชมพู่แถวแรกได้หรือเปล่าถามแค่นั้นแหละชมพู่แถวแรกเพื่อนขอร้องชมพู่โอ้ย ไม่เป็นไรครับผม big win อยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะรอบสุดท้ายพี่ว่าไง ได้ A ต่อนะครับ K แถวสองหรือเปล่าอ่า K ไม่มาไม่เป็นไรครับ สะสมคูณได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนะครับคูณประมาณยี่สิบเอ็ดนะแตกมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับก็กำไรตามเป้านะครับผมขอกำไรประมาณนี้นะครับก็พอใจแล้วนะครับก็มา ห้าพัน บาทนะครับกำไรประมาณ เก้าพัน ตีไปหมื่นนึงเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับวันนี้นะครับเหม่งมาเล่นเกมโชว์แล้วก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม